<laughs> อยู่ดีว่าดีมาหาเล่นเกมนี้ก็ นี่กดโหมดดูโอมาเนี่ย อันนี้กดดูโอมาแต่ได้มาคนเดียวไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน หาคนไม่เจอล่ะ ว่าจะมาหาแบบมิตรภาพซะหน่อยกลับหาเพื่อนไม่เจอซะกันแล้วเราได้มาคนเดียวซะด้วยเนี่ย เชื่อสิว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะศัตรูมันมาเป็นคู่กันแน่นอน มีแต่เราไอ้แหละมาคนเดียวเนี่ย เฮ้ยลงมานี่ดีกว่าว่ะเมืองเล็กๆมีคอปเตอร์อยู่ใกล้ๆด้วย ไม่เป็นไรหรอกมั้งเฮ้ยมีชิปด้วยชิปอยู่ใกล้มีหวังว่าจะไม่ชิปหายนะ โอ้มีรถอยู่ลงดาดฟ้าแล้วกันเผื่อ มีคนมาแจม อ้าวไหนของอ่ะบนดาดฟ้าไม่มีของ lag เล็กน้อยถึงปานกลางไม่เป็นไรรอให้มันโหลด map ไปก่อนเราจะลองสำรวจแถวนี้โอ้ยปืนเยอะแท้ sniper งั้นหรือ ไม่ชอบเล่น sniper เอาไปเถอะ เออว่ะ SMG เอาปืนกระบอกนี้ก็ได้ ปืนกลเบา AK ไม่ชอบ AK เท่าไหร่เราไม่ใช่แบบ ว่า
First blood.
เฮ้ยใครตายวะ ตายไวจังอะโอ้รีบตายไปไหนเนี่ย กระสุนขาวไม่ใช่กระสุนขาวนี่กระสุนฟ้ามองไงว่าเป็นกระสุนขาววะ เฮ้ย ใคร
The revived flight will arrive.
มาทำไม ตาย ไม่มีเพื่อนมาเนาะ <laughs> โอ้ยของเยอะแท้บอทหรืออะไรเนี่ยทำไมให้ของมาเยอะจังโอ้น่าจะบอทแหละคนไม่เก็บของมามั่วซั่วแบบนี้หรอกจริงๆนะอันนี้คือแบบจากใจเลย คนนะคนไม่เก็บของมั่วซั่วขนาดนี้ เช็คก่อน
Exploration begins.
โอเคปลอดภัยละแต่ผมไม่รู้นะว่าฝั่งเราจะปลอดภัยสักแค่ไหนแต่เท่าที่เปิดแมปดูแล้วน่าจะปลอดภัยในระยะหนึ่งเปิดใหม่รอบนึงดีกว่า มับ
Exploration begins.
นี่ไงมันเข้ามาในหมู่บ้านเราซะด้วยมันมาละชิดกำแพงละ เปรี้ย เปรี้ยอ้าวโอ้ยซิกแซกเว้ย ซิกแซกซิกแซก ตาย เพื่อนอยู่ไหน บอกที่อยู่เพื่อนมา <laughs> ไม่ต้องบอกก็ได้อันนี้คนหรือบอทนะอันนี้น่าจะคนมันเก็บของไม่มั่วไงถ้าเป็นบอทมันเก็บอะไรมาก็ไม่รู้เกะกะไปหมดเลย เฮ้ย ไม่ดีกว่าไม่เอาปืนกลหนัก <laughs> หนักเกินไป เช็คใหม่
Exploration begins.
โอเคปลอดภัยอีกแล้วปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยในระดับหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าจะปลอดภัยไปนานแค่ไหน กระเป๋าสองเรามีแล้วนี่หว่าเออว่ะ กระเป๋าสองมีแล้ว อันนี้ sniper ที่มันไออัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยลองเล่นสิ ผมเองก็ไม่เคยเล่นนะ sniper อัปเดตมาใหม่เนี่ยเปลี่ยนปืนแป๊บเอากระบอกนี้ดีกว่า น่าจะเล่นง่ายกว่ากันมั้งเฮ้ย อู้ ไม่เห็นจะปลอดภัยเลยนี่ ไปไหนแล้วอะหลังก็มาไม่ใช่เลย เปิดใหม่ เฮ้ยหน้าหลังเลยเว้ย เพื่อนมันอยู่ไหนเนี่ย เพื่อนมันน่าอยู่ตรงนู้นอยู่ไหนอะเห็นเสียงได้ยินแต่เสียงเท้าเห็นแต่รอยเท้า ออมไปละออมมาละไหน ไม่มาเรามาหาเองก็ได้นะ
Airdrop has been delivered.
เปรี้ย นี่ตายเลยว่ะน่าจะเพื่อนกันหรือเปล่าไหนดูใหม่สิแล้วไอ้หมอนี่มันคานไปไหนแล้ววะเอ้ามันคานไปไหนอะคานขึ้นบ้านเหรอ
The revived flight will arrive in 1 minute.
อ๋อนี่ไง นึกว่าหายไปไหน ตายเมดับอยู่ใกล้เปิดแมปก่อนไปเอา
Exploration begins.
อ่ะปลอดภัยอยู่ ไม่ปลอดภัยละมีคนมาจากข้างหลัง sniper ลองใหม่สิ ไม่โดนเว้ยมาละมาใหม่ละมาใหม่ละ <laughs> มันน็อกไปแล้วปล่อยมันน็อกไปก่อนเราจะรีบเอา airdrop แป๊บโอ้ย airdrop มันลงเยอะจังวะนุ่งแก airdrop เห็นป่ะนู่นน่ะไกลไกล
Airdrop incoming.
ชอบปืนกระบอกไหนเดี๋ยวไปดูที่ไอ้ที่มันน็อกดีกว่าว่ามันน็อกแล้วมันอยู่ตรงไหนมีเพื่อนมาไหมน่ะเราอยู่น็อกไว้ตรงนู่นน่ะ
Airdrop has been delivered.
นั่นไง ลองเช็คใหม่แป๊บเปี้ย
Exploration begins.
โอเคยังไม่มีเพื่อนมางั้นเราก็ซ้ำไปเลยแล้วกันไม่รู้จะปล่อยไว้ทำไม <laughs> ก็เพื่อนนายไม่ยอมมาช่วยอ่ะเราก็ต้องฆ่าทิ้งไปเพราะว่าเราไม่มีเพื่อนไงกดดูโอบ้านไหนแล้วมาคนเดียวใครเคยเจอปะล่ะ อุตส่าห์กดดูโอแท้ๆดันได้มาคนเดียว น่าน้อยใจอยู่นะ เรายังไม่ได้อัปเกรดชิปเลยนี่หว่าอ๋อตรงนี้เลยเหรอชิปตรงนี้ ไปอัปเกรดชิป ก่อน
The revived flight will arrive in 1 minute.
เราจะไม่ขับรถไปนะ <laughs> มันจะเป็นแบบมันจะดึงดูดจุดสนใจไป ยิงกันสองคน <laughs> ยิงกันสิลูก อีกคนนึงไปไหนแล้ววะ หลบหลังแป๊บ ไม่โดน อีกคนนึงไปไหนแล้ววะ มันวิ่งหนีมาฝั่งเนี้ยเจออยู่อ่ะ หาแป๊บ อะ อันนี้บอทแน่ลักษณะบอทชัดๆเฮ้ย
Chip terminal is almost ready.
เฮ้ย ไม่โดนได้ไงเปิดแมปแป๊บนึง สงสัยว่ามีกี่คน
Exploration begins.
มีอยู่คนหนึ่งตรงนู้น อยู่ในบ้านแล้วก็อีกคนหนึ่งอยู่ตรงนี้ ฆ่าทิ้งก่อนเดี๋ยวเพื่อนมาชุบ safe zone จะมาแล้วนะเรายังไม่ได้ไปอัปเกรดชิปเลยอ่ะ <laughs> โหวิ่งเข้าวงกันใหญ่เลยอ่ะ ไม้โดน เรายิงไม้โดนเลยไม่ต้องไปละไม่ต้องไปละพอยกเลิก ด่วนเลยไปเข้าวงเล่นในวงนี่แหละมันอยู่แถวนี้ในบ้านป่ะน่าอยู่ในบ้านมั่งเช็คใหม่ เปีย
Exploration begins.
เฮ้ยใครมาจากฝั่งนู้นวะนะ
Airdrop incoming.
ใครมา วิ่งมาเร็วมาก ไปอ่ะ <laughs> มันก็น็อกนะ ทำไมไม่เห็นเพื่อนมันมา
The revived flight will arrive in one.
ด้วยเลยวะ เพื่อนมันไม่มาด้วยเลยนะ ถ้าปกติถ้าเล่นด้วยกันนะ ถ้าแบบว่ามาแบบดูโอแล้วก็ทีมเดียวกันนะเขาจะไปแบบเขาจะอยู่ไม่ห่างกันมาก เฮ้ยทีมเดียวกันปะเนี่ย <laughs> อย่ามาซ้อนหลังนะเว้ย เอาไหนวะ น่าจะทีมเดียวกันกับไอ้หมอนี่แน่ๆเลยวะ มั้ง ไม่รู้ เฮ้ยมีคนนอกตรงนู้นเห็นป่ะ ยิงกันอยู่น่ะ เฮ้ย ต้องแจมต้องแจม แทรกแซง เฮ้ย เฮ้ยคนแน่ อันนี้คนแน่ อันนี้คนแน่ เฮ้ย ยิงไม่โดนเว้ย <laughs> ทำไมยิงไม่โดนวะ ตามหลังไปตามหลังไป อัน นี้น่าจะคน
Airdrop has been delivered.
การเล่นจะฉลาดเกินไปละนี่น่าจะคนมั้ง อันนี้น่าจะคนมั้ง เพราะบอทไม่น่าเล่น safe ขนาดนี้ไงผมเลยคิดว่าเป็นคน ยิงกันมันเลย โอ้แหลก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  คนหรือบอทวะ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ว่าคนหรือบอทอ่ะ
In 1 minute.
แต่ว่าการเล่นเหมือนคนมากเลยนะ หรือว่ามันอัปเกรดให้บอทฉลาดขึ้น ไม่น่ามั้ง เดี๋ยวเข้าวงก่อน เดี๋ยวค่อยรู้กัน เชื่อสิว่ามันต้องมีคนอยู่ในวงสุดท้ายแน่ๆ คนแบบดูโออ่ะ เฮ้ยใครมาด้านหลังวะน่ะ กระโดดซะด้วย กระโดดซะด้วย น่าจะคนหรือเปล่า กระโดดแบบนี้ เฮ้ย กระโดดซะด้วย ไม่รู้ว่านายเป็นคนหรือบอทนะแต่ก็ขอบคุณสำหรับของที่ให้มา เราจะใช้เป็นอย่างดี เฮ้ย ยิงจากฝั่งนู้นหรือ เดี๋ยวเข้าวงก่อน rank silver ยังไม่เป็นไรหรอกมั้ง
Airdrop incoming.
rank silver เราเนี่ย rank เงินนะ คงไม่ค่อยเจอคนหรอกมั้ง หวังว่าคนเก่งๆจะไม่อยู่แถวนี้ หวังว่านะ ไหนลองเปิดแบบดูดีกว่า
Airdrop has been delivered.
<laughs> มับ เฮ้ยแถวนี้ปลอดภัยเปลี่ยนปืน
Exploration begins.
ไอ้ sniper ใหม่ดีกว่าเปลี่ยน
The last revived flight will arrive in 1 minute.
sniper ใหม่แป๊บ เอาเป็นกระบอกนี้ สีฟ้าสดใส ยิงกันมันมากเลยนะ ขอแจมหน่อยสิ เจอศพคนตายด้วย เจอกล่องด้วยแหละ แล้วมันอยู่ไหนหมดวะ เรายิงโดนไม่เอ่ย ฮ่าอยู่ตรงไหนนะ หลบซ้ายหลบขวา ซ้ายหลบขวา ออกซ้ายออกขวา เปิด map
Exploration begins.
เฮ้ยหลัง เอาชิบหายก็เปลี่ยนปืนผิดพลาด ทางเทคนิคกูเปลี่ยนปืน กูทิ้งปืนตัวเองทำไมเนี่ย กูทิ้งไปไหนเนี่ย โอ้กูเปลี่ยนปืน แล้วกูก็เผลอทิ้งปืน อ้าวชิบหายแล้วปืนหายไปไหนแล้วอ้าวเจริญพรละ เจริญพรละ เผลอทิ้ง AR ไปไหนเนี่ย โอ้โห สวยละงานนี้ โอ้โห ไปหาดอกดีกว่าวะไม่ไหวไม่ไหว เผลอทิ้งปืน ใครสั่งใครสอนให้ทิ้งปืนตัวเองวะเนี่ย มีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะ
Exploration begins.
What the โอเค มา เฮ้ยไม่ตาย เอาโดน last shot last shot last shot เหรอ last shot last shot last shot
Only two teams left.
อย่ามา last shot กันแบบนี้เซ่เอาเหลือคนเดียวสุดเหลือคนเดียวซะละเราก็ไม่น่าเผลอกดทิ้งปืนเลยนะยังไงนี่เรา อยู่ดีว่าดีเผลอกดทิ้งปืนตัวเองซะงั้นแถมเป็นปืน
Almost ready.
AR ด้วยนะประเด็น อ่ะขอส่องหน่อยสิส่องในวงสุดท้ายด้วยเอากระบอกนี้มาก็ได้ใครมาใครมา
Airdrop has been. The safe zone is collapsing.
ใจเย็นแป๊บนึง มาพร้อมละปืนกลเลยนะอันนี้ปืนกลนะเปิดเข้ามาในบ้านในบ้านในบ้าน
Exploration begins.
อยู่ในบ้าน ในบ้าน เปิดประตูมาละ <laughs> กลับเข้าบ้าน ออกมาจะกลับเข้าไปทำไมเรา ออกมาเดี๋ยวนี้นี่คือคำสั่งออกมา ไหนลองปลาดูสิไม่ค่อยเล่นในปลาเลย ปิ้ว ไม่โดน อยู่ตรงไหนแล้วอ่ะ ปิ้ว
Exploration begins.
อยู่ในบ้านอยู่เลยนะ อยู่หลังนี้แล้วอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเอาไป <laughs> เออเอาไป โผล่มา ตายตาย
We have
เออ แต่เราก็ไม่น่ากดทิ้งปืนเลย กะจะเข้าไปแบบรัวใส่หัวซะเต็มแม็กอะพอจะเล็งปั๊บเอามากลายเป็น sniper ทั้งสองกระบอกได้ยังไงวะนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าไอ้ระบบเกมมันจะจัดสรรให้ยังไงเพราะว่าผมกดดูโอแล้วผมได้ไปคนเดียวแล้วก็ไปเจอทีมฝั่งตรงข้ามที่มีเป็นดูโอแต่ถ้ามองในอีกไอ้แง่มุมหนึ่งก็คือและอาจจะ rank ต่ำอยู่เห็นไหม rank ผมยัง rank ต่ำอยู่นะอาจจะต้องเล่นไปอีกสักพักหนึ่งเพื่อจะได้เจอ ผู้เล่นคนอื่นๆแต่ก็ไม่เป็นไรเราให้อภัยกันได้ก็คงต้องรอให้ rank ของผมสูงขึ้นกว่านี้นิดหน่อยนะเพื่อจะได้เจอผู้เล่นเป็นคนจริงๆจังๆสักทีที่ไม่ใช่บอทก็คงต้อง รอต่อไปนะครับ